It's my life, it's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. It's my life. My heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way.
สวัสดีครับ รายการวันนี้อยู่ใน Raycity Online ครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนเอาชนผมอีก วันนี้เราจะมาขับรถพาเพลินกันครับ ไม่รู้จะไปไหนดีเนี่ยแต่ว่า รถที่ผมใช้ก็คือ Dickin Vision นะครับ เครื่องก็คือ Theta Engine สองจุดเจ็ด Unicove ถ้าเครื่องเก่าผมจะเป็น สองจุดแปด นะครับ แต่ผมขายไปแล้ว เพื่อเอาเซ็ตรถนี้ เดินทางกันเลยดีกว่าครับ เทคนิคเวลาคุณจะ เวลาคุณจะทำภารกิจในมอลต่างๆนะครับ คุณต้องเน้นกระโดดครับ เนี่ย ถ้าเลเวลสามารถขึ้นไปก็จะสะดวกมากครับ ตัวอย่างแบบนี้เลยนะครับ กระตุกผิดปกติไปหน่อย เนื่องจากว่าน้องมันใช้คอมนี้ อย่างหนักครับ คอมเลยกระตุกไปมาก แปลกใจจริงเลย แปลกกระตุกเกินไปแล้ว เรากำลังจะเข้าโซนนะครับ โซนก็เหมือนกับ มันก็เหมือนกับเมืองเลเวลสี่สิบขึ้นไปครับ วันนี้จะทำอะไรดีเนี่ย กระตุกแบบนี้ผม ทำ quest เกี่ยวกับความเร็วไม่ไหวครับ ไม่รู้รอดไหมเนี่ย ไม่อยากเสี่ยงครับ มันกระตุกเกิน ตรงนี้จะเป็นสุนวานที่มีเจตนาร้าย โคตรโหดครับ ผมขับคนเดียวแทบยากลำบากแสนสาหัส ทิวเพิ่มแค่เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดขับเร็วกว่าสามร้อยสิบกิโลเมตร แล้วก็ชนลบเจ็ดร้อยยี่สิบ เมารถหกลบหกร้อยสามสิบ คุณต้องชวนปาร์ตี้ ประมาณ สามสี่ คน ดังนั้นมาเรียนรู้การกระโดดข้ามรถดีกว่านะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดคุณไม่อยากเฉียวหรือว่ากลัวจะ เกิดแบบนี้นะครับ จะกลัวโดนแบบเมื่อกี้นะครับ เนี่ย แล้วก็คนสวนออกมานี้ สงสารมันจริง ผมไม่ขับเล่นๆ ไม่ทันไม่ทัน ผมจะหาที่รถเยอะๆกันแล้วก็จะโดดจะกระโดดให้ดูนะครับ ถ้าเกิดคุณถนัดเรื่อง การหลบรถก็ไม่จำเป็นนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคคร่าวๆที่ทำให้คุณทำ quest ทำ quest ที่เกี่ยวกับการเมารถได้อย่างสบายใจครับ การกระโดดจะช่วยการทรงตัวให้ได้ดีขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเลเวลสามสิบห้านะครับ เลเวลสามสิบห้าขึ้นไปนะครับ มันจะมี skill แบบนี้ครับ เนี่ย ผมจะรู้กันแล้วใช่ไหมครับ อ่า ตุกจริง อ่า ต่อไปเป็นการออกตัวนะครับ อ่า ว่าคุณกดนะครับอย่าอย่ากดรัวครับไม่งั้นจะเปิด เอส พี เปล่า ไปวันนี้ครับ ว่าจะเก็บเลนแบบนี้ก็ได้ นะครับ เวลายกล้อก็กดพร้อมบูทมันจะไปได้เร็วขึ้นครับ อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าคนคงรู้กันเยอะหมดแล้วแหละ โอ้ย อันนี้เป็น step ในระหว่างเวลาทำ quest นะครับ อันนี้ผมขับเล่นๆครับ ยังไม่ได้จริงนะครับ อ่าแล้วผมก็จะมาสอน การขึ้นหลังคาที่ tower มหาวิทยาลัยฮันยางครับ เป็นที่สำหรับเลเวลสามสิบขึ้นไปจะเข้ามาได้ครับ นี่ครับ ขึ้นหลังคาเนี่ยครับอ้าว ชนกูอีก แหมตำนานใหม่ ขอดูแม็กหน่อย เซ็ตครบยังวะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่าจะกระโดดขึ้นหลังคาแล้วนะครับดูครับ เวลาคุณจะขึ้นคุณต้องนอนยกล้อแบบนี้นะครับ อ่า หรือว่าคุณต้องทำแบบสองจังหวะนะครับเนี่ย โดยการกด ลูกศรขึ้นสองครั้ง แบบรัวๆนะครับ สองครั้งเท่านั้น พอจังหวะที่ยกล้อเสร็จก็ยกล้อแบบนี้ครับ ก็กดอีกทีหนึ่ง นี่ครับ เนี่ยแบบนี้ครับ มันก็อวดรถจริงแม่ อย่างกูไม่เคยเห็นอะ นี่ อ่าดูครับ แล้วก็โดดเฉพาะต้องโดดได้สามชั้นเท่านั้นนะครับ อ่านี่ก็มาถึงแล้ว อ่านี่ก็เป็นรถในโกดังผมนะครับ อันนี้คือ Pegas Veloz R ครับ อ่าดูกัน ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ รถนี้ครับผมปลื้มที่สุดแล้วไม่ไม่เอาไม่สิเป็นรถที่แรงที่สุดที่ผมใช้นะครับ แรงมานับทุกสมัย นี่ก็เป็นเซตเจาะรูนะครับ ระดับเยอะสุดด้วยอ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าดูชัดๆระดับนึงยางแตกอีก ระดับสิบเอ็ดครับ อันนี้มอโต้คอนะครับ ระดับแปด ก็ไม่เหลือเหมือนกันครับรถนี้อันนี้ที่รู้จักกันดี ลัมโบกินี่ครับ ออกจะบ้าไปหน่อยถอดลายแป๊บ อ่า แนวนี้เอาเลย แบบนี้ครับ นี่ นี่นะครับ และนี่ก็ ใส่แป๊บ นี่ก็เป็น ลูฟเจ็ตคาร์ครับ นับว่าเป็นรถที่แรงที่สุดที่ในนี้ที่ผมมีนะครับ แต่มันเสียดายที่เราตัวบังคับยาก อันนี้ลกหน่อย แวร์กลาสออโตมิก ระดับแปดก็ หนึ่งในตำนานเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ตำนานอันนี้ก็ตำนาน อ่าคันที่สาม รูปทรงผมชอบมากๆเลยครับรถนี้ นาโนวาโร คอยจะเซต ซี ซี เอ็กซ์ อันนี้ที่รู้จักกันดี แพกลาสเวลอสเก้าหรือว่าโปเช่นะครับ พอชหรือเปอร์เช่นี่แหละ อันนี้ก็เฟอร์รารี่ นะครับ ที่รู้จักกันดี อันนี้ก็นับว่าเป็นดูรูปร่างแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันแรงสุดๆเลยครับ แรงมากเลย เออรถไหนอีกเนี่ย ไม่มีแล้วมั้งเออ เออรถที่เด็ดที่สุด นี่ ไคซัมบารินะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำอะไรให้ดู ลักษณะพิเศษของมันที่ไม่มีใครทำได้ นั่นก็คือ นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ไม่ติดแล้วไม่ได้ทำนานแป๊บนึงครับ มันดีหรือเปล่าวะ นี่แบบนี้ครับเออ ผมปล่อยผมปล่อยแอนแล้วนะครับ ผมปล่อยลูกศรแล้วนะครับเนี่ยมันมันค้างแบบนี้เลยครับ ร้อยคนมาชน แล้วก็ไม่มีใคร น่านไง เนี่ย ไม่มีใครมาชนจริงๆด้วย เอาเลิกดีกว่า แล้วกลับมาสู่รถเดิมกัน ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเนื่องจากว่าคอมแรง อ่าจะมาเริ่ม quest กันเลยนะครับ quest ที่ที่มันเมารถกันน่ะ เวลาจะข้ามรถได้ขึ้นดีๆนะครับต้อง ขับให้ตามที่มันกำหนดตามความแรงที่มันกำหนดให้นะครับ แรงเท่าไหร่มันก็จะขึ้นเร็วเท่านั้นครับ นี่สเต็ปเล่นๆผมครับ มันกระตุกเลยเอาจริงไม่ได้ ถ้าเอาจริงผมจะทำเวลาได้เร็ว ไม่เห็นรถ เมื่อกี้ไม่เห็นรถครับเลยชน เนื่องจากขอบเมืองมันบังไว้ โอ้ ขับแบบตึงๆไม่ได้เลย ถ้าคุณเลเวลสี่สิบสี่หรือว่าสี่สิบห้าอะไรเนี่ยครับ จะมีที่หนึ่งอยู่ให้ให้คุณ อ้อมไปนิดหน่อยครับอ้อมไปอีกซอยหนึ่ง ทางเมื่อกี้นะครับอ้อมไปอีกซอยหนึ่ง ทางที่ ที่ มีตรงกลางเมืองด้วยอ่ะนั่นแหละให้อ้อมไปทางหนึ่ง ตรงนี้ก็ให้กด J นะครับมันจะได้สะดวกต่อความเร็ว แล้วก็ไม่ต้องมานั่ง เสียเวลาอยู่ครับ อ่า จอดโดนกวน ผมจะกด J ก็ได้นะครับกับตรงนี้แต่ผมไม่อยากกดอ่ะ กด J ในที่นี้ก็หมายถึงกับการรีเซ็ตให้เราไปอยู่จุดอื่นนะครับ ถ้าคุณเล่นเกมนี้แล้วก็คงจะรู้ดีครับ โดนโดนกวนชนบ่อย รถน้อยมากเลยเนี่ย อ้าว เออไอรถตู้นี่นะคุณต้องระวังไว้ดีนะครับเวลากระโดดอ่ะ มันอาจจะกระโดดไม่ผ่านก็ได้ ใครจะรู้ ผมนึกว่ารถ ที่จะได้ไปโดนข้ามเหรียญอยู่ อ่าไปทางนี้ก็ได้ แล้วก็ถึงที่จุดหมายกันแล้ว โอ้ นี่แหละครับ เวลาคุณวิ่งคุณก็จะได้ไอสิ่งเหล่านี้ครับ ไอลูกเต๋าทองของเอสคาราบาโจนะครับ ที่ผมเก็บชิปเนี่ย อืม โอ้ยค้าง อ่าอยากรู้ใช่ไหมผมผมเก็บชิปมาทำไม จะให้ครบแพ็คหนึ่งก่อนแป๊บหนึ่ง สักครู่ครับ เอออยู่ไหนแล้ว อัปเกรดโอเค ห้าพันเอง อ่ามาดูกันครับทำไมผมรู้ผมถึงต้องเก็บมา นี่ครับเอาเฮ้ย นี่มาจากไอมาที่ไอเจสันบงนะครับ ก็กดที่ซื้อไอเทมพิเศษ ก็ซื้อน้ำยาละลายมา แล้วก็กดที่สร้างไอเทม อ่า เอาไอ้นี่ขึ้นหน้าก่อนครับ ก็อันนี้ตามมาอีกที นี่แล้ว มันก็จะได้เจ็ตชิปมาครับ ซึ่งเป็นการเอาไว้ใช้ skill ของรถในตำนาน ผมก็สะสมไว้ครับ อ่า ผมก็ขอจบ การเสนอเพียงเท่านี้ครับ ถ้าคอมจะลื่นกว่านี้ผมคราวหน้าผมจะพาไปวิ่ง quest แต่ละ quest เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟเมารถชนรถ อะไรประมาณนี้นะครับ เอาแล้วแล้วมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ